โอโ้ว้าวกูดธนาคารสินค้าโอโหเผู้ช่วยคุณทุกวัน24ชั่วโมงยินดีต้อนรับขออนุญาตแนะนำสิ่งดีๆในวันนี้ริปทอฟฟี่กาแฟริปเมล็ดก,กาแฟอาราบิก้าคั่วใหม่หอมบดสดในซองริปมาตรฐานการผลิตระดับโลกเพื่อความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้าเราเลือกใช้มเมล็ดก,กาแฟสด คุณภาพเยี่ยมทรงตรงจากแหล่งพาบปลูกบนดอยสูงภาคเหนือของไทยตามวิถีชุมชนชาวเขาไทยผ่านกระบวนการคั่วด้วยสูตรลับเฉพาะตัวทําให้เกิดรสและกลิ่นสัมผัสอันแสนพิเศษและยังช่วยระบบเผาผลาญในร่างกายทําให้คอกาแฟทั่วโลกถูกใจพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้วิธีชงกาแฟสดดื่มกาแฟสด แบบพรีเมียมด้วยตัวคุณเองง่ายมากใส่ซองกาแฟดริปที่บรรจุมเมล็ดกาแฟคัว่วบดสดลงในแก้วแล้วเติมน้ำร้อนประมาณ1 0 0่ง0อถึงมลลิตรตามความเข้มข้นที่ชื่นชอบส่วนใหญ่จะใช้ประมาณ1แก้วกาแฟคือประมาณ150มลลิตรดริปหรือแช่ทิ้งไว้สักครู่ประมาณ3-10นาทีหรือนานกว่านี้ก็ได้ตามความเข้มข้น ที่คุณชื่นชอบจะได้กลิ่นหอมกรุ่นจากกาแฟสดแล้วนำซองริดที่บรรจุก,กาแฟออกเท่านี้คุณก็จะได้ดื่มดำลิ้มรสกาแฟสดแบบพรีเมียมที่ขายในร้านกาแฟชั้นนำระดับโลกและคุณอาจเติมนมครีมเทียมหรือน้ำตาลตามรสชาติที่ชื่นชอบได้โอโหวาวกูด wow ธนาคารสินค้าสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อผู้แชร์ลิงก์นี้ให้คุณ